นะครับพบกับ Asextcatgamer นะครับ สวัสดีครับพบกับ Asextcatgamer นะครับผมวันนี้จะมา <coughs> เสียงหายออกไปนะ คือมาสอนนะครับว่าการใช้แอป LETT เนี่ยในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยทำยังไงนะครับ โอเค วิธีแรกครับ สร้างโลกใหม่ใช่ไหมครับ อ่ะอันนี้ผมสร้างแล้วนะ รอครับ โอเค นะครับคือตอนนี้ผมมีเครดิตพอดีเครดิตหมดต้องมาพรุ่งนี้นะใครเล่นเซิร์ฟเวอร์ผมก็นี่ครับตรงนี้ครับคือตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ปิดอยู่นะครับ ขั้นตอนการตั้งค่านะครับ ที่ว่าจะให้เล่นได้นะครับ ขั้นตอนแรก ตั้งนี้ครับเป็นเท่าไหร่ก็ได้นะ ตามจำนวนถ้าคนเยอะๆ25 คนนะ ต่อไปไอ้ player และ player แล้วแต่คุณจะตั้งค่านะ ตอนนี้เน็ตไม่มี เอ้ยเครดิตไม่มีเลยปิดไม่ได้นะอันนี้ขอให้ปิดนะ player นะ player ส่วนไอ้ต่อลงมาข้างล่างก็เปิดนะ login นี่จะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้นะผมจะปิดแหละแต่เครดิตหมดนะสำคัญนะครับขั้นตอนแรกนะครับคือการให้ยศนั่นเองนะครับต้องเปิดนะต่อไปแพลทินัมก็คือให้เงินนะครับทำ shop อะไรอย่างนี้แล้วแต่คุณครับคุณจะเปิดหรือไม่เปิด ส่วน work เติมเครดิตประมาณ 1,000 ถึงจะใช้ V ได้นะครับข้างหลังมานี่ก็ใช้นะครับ ส่วนต่อไปไอ้ อสปาวก็คืออันนี้ก็ต้องใช้เครดิตนะครับ ส่วนตรงนี้นะเดี๋ยวให้ดูนี่ OP admin นะครับ ก็เราจะใส่ชื่อคนใดคนหนึ่งในเกมที่เราจะให้ OP นะครับ ก็เขียนไปแล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับนี่ครับเขาให้อ่านนะเป็นภาษาอังกฤษผมก็ไม่อ่านผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะครับเนี่ยมีอยู่แค่นี้นะครับนี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ผมจะทิ้ง ID Line ไว้ให้นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม